สศช ห่วงวัยรุ่นคริปโตไทย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานมาจากออสเตรเลียครับ เมืองแอดิเลดครับผม ก็ต้อนรับทุกคนที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ รวมถึงน้องใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับผม เข้ามาช่วงนี้เดือดหน่อยนะฮะ ยังไงก็ทำใจยอมรับมันแล้วก็ปรับตัวให้ได้มากที่สุด เรียนรู้ให้มากที่สุดนะครับผม วันนี้ก็มีหนึ่งข่าวครับ สศช ฮะ ห่วงวัยรุ่นคริปโตไทยนะชื่อเท่นะกล้าได้กล้าเสียครับ หวังรวยเร็วครับ แต่ความรู้ยังน้อย เออ อันนี้เรื่องจริงฮะ อยากรวยเร็วแต่รู้น้อย เยอะมากนะครับ สศช ครับ เปิดภาวะสังคมไทยครับ มีการระบุรายงานสำคัญเกี่ยวกับพฤติกรรมการลงทุนของคนรุ่นใหม่ในตลาด cryptocurrency ครับ หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองนะฮะ พบข้อมูลเด็กไทยส่วนใหญ่เนี่ยแห่เล่นคริปโตครับ เพราะว่าต้องการรวยเร็ว เออ มีแต่ความเสี่ยงนะครับ ศึกษาหาความรู้เนี่ยน้อยมาก และใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจลงทุนครับ อืม มันไม่ได้อยู่บนเหตุผลหรือสถิติ แต่เป็นสัญชาตญาณแทน พูดง่ายคือตามใจฉันอะ เออ อยากได้แบบนี้กูก็แทงแบบนี้อะไรแบบนี้นะฮะ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติครับ หรือว่าสศช นะครับ เปิดเผยรายงานภาวะสังคมไทยไตรมาสสองครับ โดยปี สองห้าหกห้า เนี่ย มีการนำเสนอสถานการณ์ทางสังคมที่น่าสนใจครับ หนึ่งเรื่องครับ นั่นคือพฤติกรรมการลงทุนของคนรุ่นใหม่ครับ ในตลาด cryptocurrency ครับ อาจมีความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายจากการลงทุนครับ ดังนี้ฮะ มาดูกัน ข้อที่หนึ่งครับ ผู้ลงทุนในคริปโตส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ครับ ที่ต้องการสร้างผลกำไรที่สูงในเวลาที่รวดเร็วครับ จากข้อมูลพบว่าบัญชีของผู้ลงทุนในคริปโตกว่าครึ่งครับ เป็นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีครับ โดย สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นบัญชีลงทุนของผู้ที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปีครับ ซึ่งการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ซี เอ็ม เอ็ม ยู ฮะ พบว่าสาเหตุที่คนไทย Gen Z หรือว่า Gen Z เนี่ยนะครับ สนใจลงทุนในคริปโต เพราะว่าต้องการเนี่ยรวยเร็ว เออ อยากใครก็อยากรวยเร็วทั้งนั้นฮะ ไม่อยากลำบาก ไม่อยากจนนะครับ ทั้งนี้เนี่ย แม้ว่าทัศนคติความต้องการผลตอบแทนสูงในระยะเวลาอันสั้น อาจทำให้หลายคนนะครับ กลายเป็นเศรษฐีในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่ง ผู้ลงทุนในคริปโตครับ อาจเกิดความสูญเสียมูลค่าของทรัพย์สินทั้งหมดได้ในระยะเวลาอันสั้นเช่นกันนะครับ ข้อที่สองครับ ผู้ลงทุนในคริปโต หนึ่งในห้าครับ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับคริปโตอยู่ในระดับที่น้อยมากครับ แล้วก็ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจลงทุนครับ จากการรายงานนะฮะ ศึก เอ่อ ศึกษาพฤติกรรมการลงทุนใน บิตคอยน์ นะครับ พบว่าผู้ลงทุนที่ศึกษาความเสี่ยงและผลตอบแทนก่อนการลงทุนอย่างละเอียดมีเพียงแค่ ยี่สิบ ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ นอกนั้นเนี่ยนอกจากนี้นะฮะมีนักลงทุนที่มีการศึกษาเกี่ยวกับคริปโตค่อนข้างน้อยมีสัดส่วนถึง สิบเก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีการศึกษาเลยครับ หกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เจอเยอะ สอดคล้องกับงานวิจัยครับเรื่องถอดรหัสความคิดพิชิตใจคนชอบเสี่ยง Marketing to Risk Lover ครับของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับพบว่าผู้ลงทุนในตลาดคริปโตมากกว่า สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับยังคงไม่มีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนประเภทนี้อย่างเพียงพอครับโดยเฉพาะในกลุ่มคนอายุน้อยซึ่งส่งผลให้ผู้ลงทุนมีโอกาสตัดสินใจผิดพลาดได้สูงครับจริงๆคนอายุมากก็เป็นนะฮะแบบนี้นะนอกจากนี้นะครับ ข้อมูลผลสำรวจความสนใจสินทรัพย์ดิจิทัลของกลต.พบว่า แม้นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคเช่นวิเคราะห์กราฟ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ติดตามข่าวสารจากช่องทางต่างๆนะฮะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีนักลงทุนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่ใช้สัญชาตญาณในการลงทุนครับพวกนี้นี่แน่นอนจริง โดยงานวิจัยของเดลฟาโบรครับและคณะที่ศึกษาจิตวิทยาของการซื้อขายคริปโตครับปัจจัยเสี่ยงและการป้องกันพบว่าการใช้สัญชาตญาณทำให้ผู้ลงทุนรู้สึกเหมือนเล่นการพนันออนไลน์และคิดไปเองว่าสามารถควบคุมผลตอบแทนจากการลงทุนได้ เพราะความสามารถและกลยุทธ์ของตนเองอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดความเสียหายในการตัดสินใจลงทุนได้เช่นกันแน่นอนฮะคุณเดาเอาเองมันก็มีโอกาสเสี่ยงอย่างแน่นอนนะครับข้อที่สามครับมากกว่าหนึ่งในสี่ของคนรุ่นใหม่ที่ลงทุนในคริปโตลงทุนเพื่อความสนุกบันเทิงและเข้าสังคมครับอ่ะเดี๋ยวที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องก็ต้องเล่นบ้างใช่ไหม การลงทุนเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อการวางแผนการเงินส่วนบุคคลครับ ซึ่งการลงทุนจะประสบความสำเร็จได้ต้องเริ่มจากการมีเป้าหมายในการลงทุนและวางแผนอย่างรอบคอบครับ อย่างไรก็ตามครับจากผลการศึกษาเรื่องการจัดกลุ่มผู้ลงทุนไทยตามพฤติกรรมการลงทุนใน Bitcoin ครับในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับพบว่าคนรุ่นใหม่ที่ลงทุนใน Bitcoin เนี่ยถึง ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับมีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกบันเทิงและเพื่อเข้าสังคมครับหรือว่าแลกเปลี่ยนข่าวสาร Bitcoin จากงานวิจัยของ ซี เอ็ม เอ็ม ยู ก็ชี้ให้เห็นว่านักลงทุนในตลาดคริปโตครับ หกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มต่างประเทศเนื่องจากมีความกังวลว่าจะต้องเสียภาษีแม้พฤติกรรมดังกล่าวสามารถทำได้โดยไม่ผิดกฎหมายครับและนักลงทุนบางส่วนมองว่าแพลตฟอร์มของต่างประเทศเนี่ยมีรูปแบบการลงทุนที่หลากหลายกว่าครับอีกทั้งยังมีปริมาณการซื้อขายที่สูงกว่าตลาดในประเทศครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะนะมันสูงกว่าแน่นอนและดีกว่ามากๆด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับการเลือกใช้แพลตฟอร์มต่างประเทศที่ไม่น่าเชื่อถืออาจมีความเสี่ยงในเรื่องของการสูญเสียข้อมูลส่วนบุคคล อีกทั้งยังไม่สามารถตรวจสอบและติดตามเช่นเดียวกับแพลตฟอร์มในประเทศซึ่งได้รับการรับรองจากกลต.อืมอันนี้ จริงๆแล้วมันก็มีความเสี่ยงสูงฮะในการลงทุนต่างประเทศ มีลักพูเยอะแยะ มีปิด ปิดกระดานหนีก็เยอะ แต่มีปัญหาขึ้นมา แม้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ใช่ว่าตามง่ายนะครับ ก็ต้องร่วมกันรวมตัวฟ้องร้องอยู่ดี อืมทำใจฮะ จะคิดจะลงทุนแล้วต้องรับความเสี่ยงได้นะครับ จากข้อมูลข้างต้นนะฮะชี้เห็นถึงพฤติกรรมการลงทุนของคนไทยโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับในตลาดคริปโตครับที่มีความเสี่ยงในหลายด้าน อย่างไรก็ตามการลงทุนตั้งแต่อายุน้อยเป็นเรื่องที่ควรส่งเสริมครับ โดยผู้ลงทุนเนี่ยต้องทำความเข้าใจและก็ทราบถึงความเสี่ยงที่มีอยู่ของการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนั้นๆ รวมทั้งควรศึกษาข้อมูลให้เพียงพอก่อนตัดสินใจลงทุนเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายหรือความสูญเสียที่ไม่พึงประสงค์ครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ สำหรับการลงทุนในคริปโตครับ ผู้ลงทุนควรเข้าใจความเสี่ยงของตลาดคริปโตที่สำคัญดังนี้ฮะ ความเสี่ยงมีอะไรบ้างฮะ ข้อที่หนึ่ง ไม่มีการกำกับดูแลตามกฎหมายสำหรับประเทศไทยยังไม่มีการกำกับดูแลเรื่องการออกเสนอขายคริปโตและคุ้มครองและคุ้มครองผู้ลงทุนในคริปโตที่ทำการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มที่ไม่ได้ดำเนินการจดทะเบียนในประเทศไทย สอง ครับ ไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันครับ ยกเว้น stablecoin บางชนิดครับทำให้เมื่อเกิดการด้อยค่าผู้ที่เป็นเจ้าของจะไม่มีหลักประกันใดๆ อาทิกรณีเหรียญ Terra Classic ครับที่เคยมีมูลค่าสูงถึง สามพันเก้าร้อยสาม บาทต่อเหรียญครับ ในเดือนเมษายนครับ ปีนี้นี่เองฮะ สองห้าหกห้า ครับ และก็ตกลงมาเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม บาทต่อเหรียญในเดือนถัดมาครับ ข้อที่สามครับ ตลาดคริปโตถูกชี้นำได้ง่ายครับ โดยการเปลี่ยนแปลงของราคาคริปโต เกิดขึ้นจากความต้องการที่ถูกชี้นำจากข่าวสาร แทนการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยพื้นฐาน อย่างเช่น งบการเงินและผลประกอบการ แล้วก็คริปโตนะฮะยังสามารถปั่นราคาสินทรัพย์ หรือว่าเรียกว่า pump and dump ได้ง่ายครับ แล้วก็ควบคุมได้ยากนะครับ แหมจริงทั้งนั้นเลยนะครับ ข้อที่สี่ครับ ตลาดคริปโตมีการหลอกลวงและการโกงหลายรูปแบบครับ อาทิการหลอกให้ผู้ใช้กรอกรหัสผ่านลงในเว็บไซต์ปลอม แล้วก็ขโมยบัญชีผู้ใช้ไปใช้งานนะครับ หรือเพื่อขโมยเหรียญคริปโต การชักชวนลงทุนจูงใจว่าสามารถทำกำไรได้แบบเกินจริง จริงๆแล้วตลาดอื่นๆก็เป็นนะฮะ จะเป็นตลาดหุ้นตลาด Forex หรืออะไรก็ตาม มันมีหลอกลวงหมดนะครับ ขณะที่การลักพูเนี่ยที่เป็นการโกงรูปแบบหนึ่งเกิดจากการที่นักต้มตุ๋นทำทีว่ามีการพัฒนาโครงการเหรียญคริปโตใหม่ๆเข้ามาในตลาดครับ เพื่อต้องการหลอกล่อให้นักลงทุนเข้ามาซื้อขายก่อนที่จะเทขายทิ้ง หรือฉ้อโกงเงินในระบบและส่งผลให้เหรียญนั้นไร้มูลค่า ดังนั้น ผู้ลงทุนผู้ต้องการลงทุนนะครับ ต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจตลอดจนประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบครับ แล้วก็รอบด้านด้วยนะ หากต้องการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนี้ครับ ขณะเดียวกันครับ ต้องตระหนักถึงความเสี่ยงที่มี แล้วก็เลือกลงทุนอย่างไม่ประมาท เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย เช่นในต่างประเทศที่มีการฆ่าตัวตายจากการสูญเงินนะลงทุนในคริปโตแล้วกว่า ยี่สิบสอง รายครับ จริงๆต้องบอกว่ามันมีมากกว่านั้นแหละ แล้วก็มีคนที่เจ็บ เจ็บตัวมากๆจากคริปโตเยอะนะฮะ คนสำเร็จก็มี แต่อย่างที่บอกครับ ความผิดพลาดทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์สอนใจเสมอ ถ้าเกิดเรามองมันเป็นประสบการณ์นะแต่ถ้าเกิดคุณมองว่าโอ้ผิดพลาดแล้วมันพังหมดแล้วชีวิตแล้วก็ต้องตายเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ แย่หน่อยนะครับฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่ต้องเข้าใจการลงทุนนะครับแต่มันเป็นเรื่องของ การที่คุณต้องมีเรื่องของจิตวิทยาในการลงทุนด้วยคุณต้องเข้าใจเรื่องของความเสี่ยง ห้าสิบ ห้าสิบ นะได้หรือเสียนะครับ แล้วก็ต้องไม่ไม่มองมันเป็นการพนันต้องพยายามอย่าลงทุนแบบนักเล่นนักนักพนันนะครับอย่าแบบยิ่งเสียยิ่งเอาคืนอะไรแบบนี้หรือว่าไม่มีการทำ money management นะครับหรือว่าไม่มีการกระจายความเสี่ยงเลยคือมั่นใจในสินทรัพย์ตัวนี้มากจนเกินไปโดยไม่กระจายไปตัวอื่นๆเลยอันนี้ก็ไม่ควรเช่นกัน นะแต่เอาจริงครับต่อให้เราเตือนกันแค่ไหนให้ความรู้กันมากแค่ไหนมีข่าวออกมาตักเตือนแบบนี้เยอะแค่ไหนก็ตามก็ยังคงมีเหยื่อเข้ามาใหม่ๆอยู่เสมอครับหน้าใหม่เกิดขึ้นเสมอเมามาเยอะมากมายเกิดขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เสมอ นั่นคงเป็นเพราะว่า เราหลายๆคนใช้ความโลภบังตาซะมากกว่าใช้ความอยากได้อยากมีอยากรวยเร็วๆอยากสำเร็จไวๆอะไรแบบนี้นะครับ เพราะเราอาจจะไปหลงเชื่อคำโฆษณาของหลายๆคนนะฮะ ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าหลายๆคนที่ออกมาโฆษณาเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นเรื่องหลอกลวงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ แถมมาฉ้อโกงคนอื่นๆไปอีกมากมายด้วยเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงไม่มีอะไรครับที่ไม่เสี่ยงฉะนั้นเงินที่เราเอามาลงทุนทั้งหมดเราต้องทำใจได้ครับว่าถ้ามันจะไม่เหลือเลยแม้แต่บาทเดียวเราต้องรับได้แล้วก็ต้องไม่บาดเจ็บจนถึงขั้นว่าอยู่ไม่ได้นะครับฝากไว้ให้คิดก็แล้วกันยังไงก็ เอาไปเป็นอีกหนึ่ง ตัวตัวช่วยตัดสินใจของคุณก็แล้วกันก่อนที่จะไปทำอะไรก็ตามนะฮะเอาบทความนี้ไปวิเคราะห์ดูก็แล้วกันนะครับผมยังไงก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับผมผิดพลาดยังไงก็ อภัยให้กันละกันนะฮะเดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ฉากยังคง ไม่เรียบร้อยเหมือนเดิมก็ขออภัยนะอยู่โฮสเทลก็แบบนี้นะครับโอเคยังไงคุณสามารถช่วย support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้นะครับสงสารกันให้กำลังใจกันก็เปย์มาแบบรายเดือนครับเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan แค่คุณกดปุ่มจอยครับแล้วเลือกได้เลยนะครับหรืออยากโอนเป็นเงินบาทก็ได้ครับทาง True Money Wallet หรือว่าทาง KBank นะครับโอนได้เลยขึ้นรายละเอียดมาให้แล้วนะครับ อยากโอนเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่า บี ยู เอส ดี ก็ได้ เลื่อนไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address ให้ไว้แล้ว copy แล้วไปโอนได้เลยนะครับผมคุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับโดยแค่เพียงกด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะกดหนึ่งครั้งเท่านั้นใครเคยกดแล้วจะกดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยครับ Subscribe และกระดิ่งนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ